เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Monster นะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาเล่น Jubilee ใน rank match เกม Marvel Super War กันนะฮะ มาสิครับ เอ๋ย ขอตีอีกทีนึงไม่ได้อะไม่ได้อะทุกคนโอ้โหโอ้โหยังไง จะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่า เอ๋ย เอ๋ เอ๋ย เอ๋ยเอ้ยโอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้ ไม่ได้แล้วนะอย่างนี้ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ตายนะเนี่ยตายนะเนี่ยตายนะเนี่ย มาดิครับมาดิครับเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวถอยก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ มาดิหัวปลาไหลมาดิหัวปลาไหลมาดิหัวปลาไหล ไม่ใช่ดิหัว โหลหัวคนโหลดิ ก็มาดิครับเอ้ยไม่โดนเหรอ ฉีดอย่างเดียวเอ้ยยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว เริ่มต้นมาเราก็ค่อนข้างดีเลยนะ โอ้ยอย่าเคลี้ยง เรียบร้อยเลยกู ได้เลยฮักได้ในเมื่อนาย วอนขนาดนี้ เราต้องจัดให้นายสักชุดแล้วแหละ ไอ้ยักษ์เขียวเจ้ายักษ์เขียวเจ้าบังอาจมากเจ้าทำร้ายเราเมื่อกี้ บอกเลยว่าเราหมายหัวนายไว้แล้วยักษ์เขียว พวกสองเขียวเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เราได้รู้กันนะ มา เมื่อนายวอนเราก็จะจัดให้นายหน่อยละ จะเอาใช่หรือเปล่าจะเอาใช่หรือเปล่า จะเอาใช่หรือเปล่า โอ้โห สตันไว้ให้สตันไว้ให้ เราจะจัดให้นายแบบสาสมใจเลยทีเดียว ก็มาดิครับก็มาดิครับจะไปไหนล่ะครับทีนี้จะไปไหนล่ะครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ ต่อไปชะตาของนายจบแล้ว ไม่รอดหรอกครับต่อให้มีแฟดต่อให้มีแฟดก็ไม่รอดอยู่ดี เรียบร้อยเข้าไปล่วงหลังป้อมล่วงหลังป้อมเป็นไงเป็นไงจะเอาใช่หรือเปล่า อ้าวแบบนี้จะได้กลับเหรอครับเนี่ยเอาเพื่อนไม่ยิงต่ออุ้ยเย้ เพื่อนไม่รักกูเลยเพื่อนยิงต่อก็ได้แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย Jubilee นี่ก็เป็นหนึ่งในตัว main ของผมเลยนะบอกได้เลยว่า ร้ายกาจไม่แพ้ตัวอื่นแน่นอนนะ อ้าวเขามาตายอย่างนี้ เขาเสียแฟดไปนะป่าเขา เดี๋ยวเรากลับไปเติมเลือดก่อนแล้วกันนะ มาเลยมีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดใส่มาให้หมดใส่มาให้หมดเลย เอ๋ย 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 เรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่งศพเฮ้ย เนี่ยเป็นยังไงล่ะ นายพลาดแล้วเสร็จไปอีกศพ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  ทีมเรานี่โหดจริงๆเลยนะฮะ เอ๋ย ถอยก่อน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 เดี๋ยวผมว่าแคมป์สตันเขาดีกว่านะเขาต้องเดินมาแน่นอนผมมั่นใจ เอ้ยไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวนะฮะตอนนี้เรายังเดินไปแก๊งเพื่อนมากไม่ได้นะ เอาสิ เรียบร้อยไปหนึ่งศพเรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพ เอ๊บเอ้ยเอ๊บ เอ๊บ เอ๋ตายกลางอากาศเป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะ นี่แหละการที่นายมาปลุกอำนาจมืดในตัวเรามันก็จะต้องโดนแบบนี้เลยนะปกติเราก็จะไม่เล่นแบบโหดเหี้ยมขนาดนี้หรอกนะเดี๋ยวพอเราอัพ skill 2เสร็จเราจะอัพเป็น skill 1ตามนะฮะ เพราะว่า skill 3อัพไปไม่ลด cooldown นะ จะเอาหรือเปล่าหนูจะเอาหรือเปล่าปั๊บเข้าไปไม่โดนอ้าวมีคนหลงเนี่ย อุ้ยโดน charming โดน charming อ้าวโดน charming ไม่พอ เอ้ย เอ้ยอุ้ย เอ้ยมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสเอ๋ เป็นยังไงอ่ะ จะฆ่าเรางั้นเหรอ บอกเลยว่ามันไม่ง่ายหรอกนะฮะทีมเราคุ้มกันเราอย่างดีนะฮะโดยเฉพาะทางด้านของกรูด เลนกลางเรียบร้อยไปนะ เดี๋ยวต่อยังไงธานอสชอบเดินมาหล่อยนี่เป็นคนยังไงนี่ฮะนิสัยไม่ดีเลยนะเราเนี่ย เรียบร้อยไหมนะเรียบร้อยเรียบร้อย เอ๋ เรียบร้อยคาป้อมไปนะเรียบร้อยคาป้อมไปนะ ปั๊บเข้าไป จะเอาใช่หรือเปล่าจะเอาใช่หรือเปล่า เอ้ยเพื่อนกันนี่หน่อยไม่ได้ เอ๋ฝั่งเขาตายถึง3ตัวนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะ เรียบร้อยป้อมเลนกลางก็แตก ปับหัวไปเจ็บเจ็บมีคนเจ็บมีคนร้องเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห จะเอาใช่หรือเปล่าจะเอาใช่หรือเปล่าไม่ได้นะฮะเอาไม่ได้นะ เพื่อนเราพยายามเอาเซอร์เทอร์อยู่นะฮะตอนนี้เราก็ควรจะไปช่วยเพื่อนเอานะ เพื่อนได้เซอร์เทอร์ไปแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปจัดการธานอสแล้วกันนะจะได้ ดันเลนบนไปด้วยเลยนะ เอาสิครับธานอสเอาสิครับธานอสจะเอาหรือเปล่าล่ะครับจะกันหรือเปล่า จะกันหรือเปล่ายังไงยังไง อะไรเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย เกมจบซะละ ตอนนี้เนี่ยเราทำสกอร์อยู่ที่417สกอร์อยู่ที่ 13.0 นะ แล้วก็ damage ที่เราทำอยู่ที่ 30% ก็ถือว่ามากที่สุดในทีมแล้วนะฮะรวมไปถึง damage ไอเทมที่เราออกก็เหมือนเดิมนะฮะสำหรับไอเทมเต็มๆจะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้เทคนิคดีๆจากคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ